สวัสดีครับทุกท่าน วิดีโอนี้ยินดีเสนอ เทคนิคการผูกห่วงคล้อง ด้วยเงื่อนบูฮิตนะ ซึ่งเมื่อผูกออกมาแล้วเนี่ยนะครับเห็นไหม ปมคงที่มั่นคง อย่าง ปลอดภัย นะครับใช้ คล้องยึดกับ อุปกรณ์คาราบิเนอร์หรือ วัตถุสิ่งของได้อย่างมั่นใจนั่นเองครับ วิธีทำ ถ้าพร้อมแล้วมาเรียนรู้ไปด้วยกันเลยครับ เราจะเริ่มต้นจากนะครับทำห่วงบูฮิตก่อน นะครับ วิธีนี้เราเคยนำเสนอไปแล้วนะครับสำหรับการผูก เงื่อนบูฮิตสำหรับผูกคาราบิเนอร์ ทำเป็นหูแบบนี้นะครับแล้วพับลงมา ที่ เชือก สองเส้นนะ หลังจากนั้นพับหูสองหูเนี่ยเข้าด้วยกันประกบกันนั่นเอง ลำดับต่อไปดึงหูที่อยู่ข้างล่าง เข้ามาใน หูที่ ที่อยู่ข้างบน แล้วบิด กลับเข้ามาประกบกันเหมือนเดิม แล้วดึงกลับเชือกมันมามาด้วยนะเส้นเชือกวิ่ง นะเราก็จะได้ประมาณนี้เห็นไหมครับ นี่เขาเรียกว่าเงื่อนบูฮิต ถ้าเราจะคล้องยึดคาราบิเนอร์แล้วก็เอาคาราบิเนอร์มาสอดคล้องตรงนี้เลย แต่ในวิดีโอนี้เราจะทำเป็น ห่วงคล้องนะครับ เราใช้ ปลายเชือก ที่จะทำห่วงทั้งคู่เนี่ยสอดเข้ามา ที่หูของเงื่อนบูฮิตแบบนี้